สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยง ขนข้าวค่ะวันนี้ อู้ยพระเอกทรงหาดเสื้อเสื้อกาม พระเอกของเรา อันนี้ดาวมหาลัย ทำงานจนเหงื่อไหลใครย้อย ขนข้าวนะคะวันนี้ รอสีตอนเย็นไม่รู้จะทันหรือเปล่า เพราะว่าเขาสีหลายเจ้า เราน่าจะไม่ทัน เพราะว่าเราคิวสุดท้าย เดี๋ยวนี้ห้าโมงเย็นมันมืดแล้ว อันนี้คือขนลงไปรวมข้างล่างนะคะ กองไว้ตั้งแต่ ตรงนี้จะเกี่ยวครั้งแรกๆ ตอนนั้นเราไปราชบุรีพ่อใหญ่สิงห์อยู่คนเดียว วันนั้นฝนตก ก็เลยมากองไว้ตรงนี้ก่อน ดีนะคะปลวกไม่ปลวกไม่สี สีอยู่บ่แพมมันนะโป๊ะเล่อยู่บ่
คืออะไร
ผืนมันนะโป๊ะกินอยู่บ่ เอาเก็บขึ้น ใช้งานเด็กนะคะ
มีแต่แมงดำๆ
แมงธรรมดาดอกอันนี้ ข้าวอันนี้มันจะมันจะหยาบค่ะมันไม่ค่อยหล่นดอก มันจะหยาบ หยาบก็คือเหนียว หยาบก็คือเหนียวเคี้ยวบ่ได้ถ้าฟันไม่ดี มันเป็นเมื่อวานนี้เป็นครึ้มๆฝนนะคะ ตอนบ่ายๆนะ แม่แบมบอกว่าโอ๊ยตกใจหมดเลยยายกลัวฝนตกหามข้าวของแม่แบมก็ขนอยู่ รอดูว่าวันนี้เราจะได้สีหรือเปล่านะคะ แต่น่าจะไม่ได้สีหรอกสามเจ้านี่มันค่ำแล้วเขาจะมาตอนบ่ายสามสามสี่ห้า ค่ำแล้วก็เราก็ไม่อยากสีเพราะว่าสีแล้วมันต้องขนกลับ ไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้ตอนบ่ายโอ้ยเบาๆหน่อยหนู เบาๆหน่อย ปึ๊บเออ ก็จะยัดไปให้หมด คันเดียว หางหมดเลยค่ะรถไถกะ ปีนี้สงสัยเราได้เอ็ดเฮือนรถไถใหม่ ไม่เส้นนั้นกะไม่ได้อัน อันเกมัน ปีนี้มันมันราคาไม่ดี ว่าจะถอนเอา ว่าจะไม่จ้าง สามวันสามวันหนึ่งอีเต็กสามวันหนึ่งอีเต็ก สองบาทสามสิบเองนะคะ ราคามัน คิดว่าจะถึงสามบาท ไม่ถึง เดี๋ยวจะจ้างเอา เมื่อบ่ล่ะ ต้องหมดแล้วเนาะเหลือไม่เยอะแล้ว นี่ท้องฟ้าสดใส โอ้ยแฮมแดดแทนพอตัวได้แพมเอ้ย ขันข่ายก็มีขันข่ายเลยแหละ เสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่ นี่ ถอดไว้ตรงนี้นะคะ เสื้อแขนยาว เอาเสื้อทางนาพี่นี่มันละตกลงมองเยงงางได้นั่นนะ เอาแยงขึ้นไปคุ้มเลย โอ้ยหมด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 แดง
ไปนะเลย คือโต๊ะเก่า สูง
โจมเอาบ่
ไปเบิ่งเลยด้วยกัน มันข้าม
จ้ะ เรียบร้อยนะคะ
ได้เอาเสียงมาคุด
เบิ่งคักๆเสียก่อนได้ยังอ้อนะ อืม เข้าเฮ ออกมาแล้วนะคะ เอ้ยบง เอ้ยบงอะไร นี่นะคะศิลปะ ศิลปะของพ่อใหญ่สิงห์ เอา เอามาตั้งไว้อยู่หน้าเฮือนแพมเอ้ย เอามาตั้งไว้อยู่หน้าเฮือน มองเสาประตูทางเฮาเฮือนนั่นนี่ อันนี้เป็นก้อนหินนะคะนี่ เจ้าเก็บมาแต่สิเลยพ่อใหญ่สิงห์ อยู่ศูนย์นี่บ่ คิ้วตาปากจมูก คือตาสิงห์เป็นคน เป็นคนวาด ส่วนผมนี่เจ้าแพมเป็นคนวาด ส่งพลุสวยเดี๋ยววาด เอากลับไปตั้งไว้อยู่หน้าบ้านกระทางเฮาเฮือน เอาไว้ป้องกันคนขี้ลัก เขาเห็นเขาก็จะนึกเขาก็จะกลัวนะคะหรือว่าเอาไว้ให้หมาเห่าก็ไม่รู้เบ้ยก้อนหิน มันจะเกียงมันลึนค่ะอันนี้น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ตรงที่มีน้ำเป็นเวลานานๆ นี่นะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะมันแดดเอาลงไปข้างล่าง อันนี้ไม่ได้รถไม่ได้ติดนะคะจอดไว้ อีแท็กเราไม่ได้ติด จอดไว้ซื้อๆเดี๋ยวตอนเย็นมาค่อยมาเอาลง กลับไปกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ